ปีนี้นะคะ กลุ่มสาระวิชาภาษาไทยของเรานำเสนอ นิทานพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทอง ก่อนอื่นขอแนะนำตัวละครให้ได้รู้จัก คนที่หนึ่ง เด็กชายปัญญาพัฒน์กิ่งกนก นักเรียนชั้นป .5/1 รับบทเป็นพระเจ้าพรหมทัตค่ะ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ คนที่สองเด็กหญิงธรรมพัฒน์สอนชาติกุลศรีวราพรนักเรียนชั้นป .5/1 รับบทเอื้อยค่ะ
อยู่ในฝั่งคงคา
เด็กชายอิทธิพัฒน์ศรีเอี่ยมนักเรียนชั้นป .5/2 รับบทลูกของเอื้อยค่ะ เด็กหญิงวรรณรัตน์อุดมรัตนเศรษฐ์นักเรียนชั้นป .5/1 รับบทอ้ายค่ะ เด็กหญิงเขมิสราสอบถามนักเรียนชั้นป .5/1 รับบทอี เด็กหญิงกมลรัตน์วงโพนักเรียนชั้นป .5/2 รับบทนางคณิถี เด็กหญิงกัญญาพัฒน์สุขอ่อนนักเรียนชั้นป .5/1 รับบทนางคณิษฐา เด็กชายธนกิจชื่นวิจิตรนักเรียนชั้นป .5/1 รับบทนายทอง เด็กหญิงปานิตาอ้นชอบนักเรียนชั้นป .5/1 รับบทนกแขกเทา เด็กชายภัคพลเรือทองนักเรียนชั้นป .5/3 รับบทพระฤาษี เด็กชายสิริชัยแหยมกลัดนักเรียนชั้นป .5/2 และเด็กชายสุขกรพวงศรีเคนนักเรียนชั้นป .5/3 รับบททหารของ พระเจ้าพรหมทัต เด็กหญิงเบญจพรโพคำนักเรียนชั้นป .5/1 รับบทดูแลต้นมะเขือค่ะ เด็กหญิงกิติการอ่อนชอนักเรียนชั้นป .5/1 รับบทดูแลต้นโพเงินโพทองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เด็กหญิงณสุการแสนคำนักเรียนชั้นป .5/1 เด็กหญิงกวินตารัตนบำรุงนักเรียนชั้นป .5/2 เด็กหญิงชัชมาบัวชุมสุขนักเรียนชั้นป .5/2 และเด็กหญิงพลอยมณีขุนพินิจนักเรียนชั้นป .5/2 รับบทคนครัวและประกอบฉากขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่ก็เป็นโฉมหน้านะคะ แล้วก็บทบาทที่ได้รับในวันนี้นะคะ เชิญนักแสดงเตรียมความพร้อมได้เลยค่ะ วิชาภาษาไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองพาราณสี มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อชื่อนายทอง ประกอบอาชีพจับปลา มีภรรยาสองคน ภรรยาคนแรก ชื่อคณิษฐา มีลูกสาวคนเดียวชื่อเอื้อย ภรรยาคนที่สอง ชื่อนางคณิษฐี มีลูกสาวสองคน ชื่ออ้ายและอี วันหนึ่ง เศรษฐีทองได้พานางคณิษฐาไปจับปลาในคลอง
น้องคณิษฐาของพี่ เดี๋ยววันนี้เราไปจับปลากันนะน้อง
ได้จ้ะพี่ทอง
ทั้งสองจึงเดินทางไปหาปลา นายทองเหวี่ยงแหไปกี่ครั้ง ก็ได้เพียงปลาบู่ทองที่ตั้งท้องเพียงตัวเดียวเท่านั้น จนกระทั่งพลบค่ำเศรษฐีทองก็ตัดสินใจที่จะเอาปลาบู่ทองที่จับได้เพียงตัวเดียวกลับบ้าน แต่ทว่านางคณิษฐาผู้เป็นภรรยาเกิดความสงสารปลาบู่จึงขอให้เศรษฐีผู้เป็นสามีปล่อยปลาบู่ทองตัวนั้นไป
เฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อย วันนี้ข้าหวานแหจับปลาไม่ได้เลยสักตัว หวานเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้แต่ปลาบู่ทองตัวเดียวเท่านั้น งั้นเอาอย่างนี้ เอากลับบ้านไปเลยก็แล้วกัน จะได้เอาไปทำกับข้าวกินกันเย็นนี้
อย่าเลยพี่ มันบาป น้องว่าจะเอาปลาไปปล่อยในคลองตามเดิม น้องสงสารปลาบู่ทองกำลังท้องอยู่ด้วย พี่เห็นไหมจ๊ะ
ไม่ได้นะ น้องจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ พี่จะเอาปลากลับบ้าน พูดมากความนะ โดนซะเถอะ
พี่ทำอะไรน้อง
พูดอย่างนี้ต้องโดน คงยิ่งเหนื่อยอยู่ด้วย
พี่ทำอะไรจ๊ะ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะนี่
พี่อย่า พี่เอาพี่
นี่แน่ นี่แน่
อย่าจริงนะพี่อ้าวพี่
เศรษฐีทองไม่พอใจนางคณิษฐาจึงเกิดบันดาลโทสะเอาไม้ฟาดตีทุบตีนางคณิษฐาจนล้มลงตรงหน้านางคณิษฐาสิ้นลมหายใจและได้โยนนางทิ้งลงคลอง
เอา
จากนั้น นายทองก็ได้เดินทางกลับบ้าน เมื่อนายทองเดินทางกลับมาถึงบ้าน ก็ได้พบกับเอื้อยที่เดินมาหาพ่อและได้ถามหาแม่
พ่อทองจ๋าแม่ไปไหนเหรอจ๊ะ ทำไมแม่ถึงไม่กลับมาด้วย เอ้ยไม่เห็นแม่เลย
แม่ของเจ้าอ่ะหนีตามผู้ชายไปแล้ว จะไม่มีวันกลับมาบ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้ว
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมจ๊ะพ่อ
นับตั้งแต่วันนั้นมา นางคณิถีผู้เป็นแม่เลี้ยงของเอื้อยและน้องสาวต่างแม่ทั้งสองก็กลั่นแกล้งใช้งานเอื้อยเป็นประจำโดยที่เศรษฐีทองไม่รับรู้
นี่เนี่ยตัวดี
และไม่สนใจในสิ่งที่เอื้อยโดนกระทำเลยแม้แต่นิดเดียว
เกลียดจริงๆเลย นี่ นางเอื้อย แกไปเอาน้ำใส่ตุ่มให้เต็มเลยนะ
จ้ะ
นอน ตรงโน้น
ตรงไหนจ๊ะ
เอาผ้าเนี่ยไปถูพื้นให้สะอาดด้วยนะ พี่เอื้อย
จ๊ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ซักผ้าให้อ้ายกับอี้ด้วยล่ะ
ได้จ้ะ น้องเอื้อยน้องอ้ายน้องอี้เอาไม่ใช่
ชักช้าเหลือเกินเร็วๆสิ
จ้า
ป่าแม่วันนี้ตลาดนัดจ้านะหมู่บ้าน
จ้าแม่ ไปจ้ะลูก
เอื้อยอยู่ในบ้านอย่างทุกข์ใจ เอื้อยคิดถึงแม่มาก จึงไปนั่งร้องไห้อยู่ริมท่าน้ำขณะที่ร้องไห้อยู่นั้นก็ได้พบกับปลาบู่ทองซึ่งเป็นนางคณิษฐาที่กลับชาติมาเกิด
แม่จ๋า แม่จ๋า เอ้ยคิดถึงแม่เหลือเกิน ทำไมเป็นแบบนี้แม่หายไปไหนทำไมแม่ไม่กลับมาหาเอ้ย ในน้ำมีปลาบู่ทองด้วยหรือ
เอ้ย เอ้ย นี่แม่เองลูกแม่อยู่ตรงนี้
แม่ แม่ใช่ไหมจ๊ะ
เอ้ยเห็นแม่ไหมลูก
แม่จ๋า
แม่ตายกับชาติมาเกิดมาเป็นปลาบู่ทอง ช่วยแม่ด้วย
เอื้อยตกใจมากแต่ก็รู้สึกดีใจที่รู้ว่าแม่ยังไม่ตายแต่กลายเป็นปลาบู่ทองเมื่อเอื้อยรู้ว่าแม่เป็นปลาบู่ทองก็ได้นำข้าวสวยมาโปรยให้ปลาบู่ทองกินและมาปรับทุกข์ให้ปลาบู่ทองฟังทุกวัน ฝ่ายด้านนางคณิถีและลูกสาวทั้งสองเห็นเอื้อยมีความสุขทั้งที่ถูกกลั่นแกล้งแต่เอื้อยก็อดทนไม่ปริปากบ่นต่อมานางคณิถีสืบเสาะจนพบว่านางคณิษฐาได้มาเกิดเป็นปลาบู่ทองและได้มาพบกับเอื้อยทุกวันจึงสั่งให้เอื้อยไปทำงาน
นี่นางเอื้อยมัวแต่ร้องไห้โศกาอยู่นั่นแหละ
โอ๊ยเจ็บจ้ะ
นั่นปลาบู่ทองนี่นะ เห็นแล้วเหมือนเส้นจริงเลย นี่ลูกไอ้ของแม่
จ้ะ
วันเนี้ยนะแม่จะจับปลาบู่ทองมาให้ไอ้กินทำเป็นกับข้าวที่มี ลูก
ดีจ้ะแม่
นางเอื้อยเนี่ยมันจะได้มีแต่ความทุกข์ไม่ต้องไปปรับทุกข์ให้กับใครอีก ไปจ้ะลูก
ในขณะที่เอื้อยกำลังทำงานหนักอยู่นั้น นางคณิถีก็จับปลาบู่ทองมาทำเป็นอาหาร และถอดเกล็ดปลาทิ้งไว้เพื่อให้เอื้อยเห็นอยู่ในครัว
นี่แน่ เกลียดจริงๆเลย เกลียดจริงๆ พอละลูก
ขณะที่เอื้อยทำความสะอาดบ้าน เอื้อยก็ได้พบกับเกล็ดปลาบู่ทองที่ถูกทิ้งไว้ในครัว เอื้อยเศร้าใจเป็นอย่างมากเพราะรู้ว่าต้องเป็นเกล็ดปลาบู่ทองของแม่ตนแน่ๆ จึงนำเก็บไปฝังดินและอธิษฐานขอให้แม่มาเกิดเป็นต้นมะเขือ
แม่จ๋าแม่ทำไมแม่ถึงเป็นเช่นนี้ เอ้ยจะนำเกล็ดปลาของแม่ไปฝังดินไว้นะแม่นะ เอ้ยขอให้แม่ของเอ้ยได้มาเกิดใหม่เป็นต้นมะเขือนะจ๊ะแม่
หลังจากนั้นเอื้อยก็ได้มารดน้ำให้กับต้นมะเขือทุกวันจนงอกงาม ฝ่ายนางคณิถีทราบเรื่องของเอื้อยกับแม่ จึงได้พากันกับสามคนแม่ลูก หวังจะมาโค่นต้นมะเขือและนำลูกมะเขือไปจิ้มน้ำพริกกิน
นางเอื้อย แกนี่มันร้ายนักนะ
จะทำอะไรจ๊ะ
แกมาปลูกต้นมะเขือไว้ที่บ้านของฉันเหรอ คิดเหรอว่าแกจะพบกับแม่ของแกอะฮะ
อย่าทำอะไรเลยนะจ๊ะ
ฉันจะโค่นต้นมะเขือต้นนี้ทิ้ง
อย่านะจ๊ะอย่าทำนะจ๊ะ
แล้วก็จะเอาลูกของมันมาจิ้มน้ำพริกกิน
อย่าโคนเลย อย่านะจ๊ะ อย่าทำแม่เลย อย่านะ
สะใจจริงๆเลย
อย่าทำแม่ของเอ้ย
นางเอื้อย ลูกเก็บต้นมะเขือเลยลูกโค่นเลยค่ะ
อย่านะจ๊ะ
โค่นเลยลูก
อย่าจ้ะ
เด็ดลูกมาเลย
ปล่อยนะอย่าทำแม่เอ้ย
โค่น สะใจจริงๆเลยลูก พอแล้วลูก <laughs> ไปเถอะลูก
เอื้อยเสียใจเป็นอย่างมาก จึงเก็บเมล็ดมะเขือที่เหลือไปฝังดิน แล้วอธิษฐานให้แม่ไปเกิดเป็นต้นโพเงินโพทองในป่า และไม่มีผู้ใดสามารถโค่นทำลายหรือเคลื่อนย้ายต้นโพเงินโพทองนี้ได้อีก
แม่จ๋า เอ้ยจะพาแม่ไปอยู่ในป่าแล้วนะแม่ไปเกิดเป็นต้นโพเงินโพทองนะแม่นะต่อไปนี้จะไม่มีใครมาทำร้ายแม่ของเอ้ยได้อีกแล้ว
วันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตได้เสด็จประพาสป่า ขณะเดินชมนกชมไม้อยู่นั้น ก็ได้พบกับต้นโพเงินโพทอง พระเจ้าพรหมทัตรู้สึกถูกชะตากับต้นโพเงินโพทองต้นนี้มาก จึงสั่งให้ทหารนำเข้าไปปลูกในวัง แต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถเคลื่อนย้ายต้นโพเงินโพทองได้เลยสักคน
ทหารทหาร ทหารทั้งหลาย เจ้าจงไปประกาศว่า หากมีผู้ใดที่เคลื่อนย้ายต้นโพเงินโพทองได้ ข้าจะให้รางวัลเป็นอย่างงามเลยทีเดียว
พระเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเอ้ย เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเอ้ย หากมีผู้ใดสามารถโค่นต้นโพเงินโพทองนี้ได้ พระเจ้าพรหมทัตจะตบรางวัลให้อย่างงาม เจ้าค่ะเอ้ย
ฉันค่ะ ฉันขอเองค่ะ ฉัน มาเร็วลูกเร็วลูกไอ้ลูกอี
เร็วลูกช่องทางการเป็นมเหสีเริ่มแล้วเอาดึงพร้อมกัน
1 2 3อีกรอบนะลูก1 2 3ต้นแค่เนี้ยทำไมลูกถึงทำไม่ได้อีกรอบนะลูก1 2 3
โอ๊ย ถอนยากถอนเย็นจริงๆเลยแม่
ใครจะทำได้เนี่ย
ขณะที่เอื้อย ที่ยืนอยู่ตรงนั้นจึงขอลองดูบ้าง เอื้อยอธิษฐานตั้งจิตมั่นบอกกับต้นโพเงินโพทองที่เป็นแม่ของตนว่าจะขอย้ายแม่เข้าไปปลูกในวัง
จะทำได้เหรอ อีนางเอื้อย
แม่จ๋าแม่ไปอยู่กับวังกับเอื้อยนะแม่จะได้ปลอดภัย
แล้วเอื้อยก็ได้ถอนต้นโพเงินโพทองได้สำเร็จ
เป็นไปได้ยังไง
ฝ่ายพระเจ้าพรหมทัตที่เห็นสถานการณ์ทุกอย่างก็ถูกชะตากับเอื้อยเป็นอย่างมากจึงชวนเอื้อยเข้าไปอยู่ในวังและแต่งตั้งให้เป็นพระมเหสี
เจ้าชื่ออะไรหรือ
หม่อมฉันชื่อเอื้อยเพคะ
เรารู้สึกถูกชะตากับเจ้าเหลือเกิน เจ้าไปอยู่ในวังกับเรานะ เมื่อเจ้าไปอยู่ในวังกับเราแล้ว เราจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นพระมเหสีของเรา
ขอพระทัยเพคะ
君の虜になってしまえばきっと夢の中するのよ。
ทั้งสองกลับวังกันอย่างมีความสุขพร้อมกับต้นโพเงินโพทอง ฝ่ายนางคณิถีและลูกสาวที่เห็นเอื้อยได้ดีก็คิดอิจฉาริษยาเอื้อยจึงคิดแผนร้ายส่งจดหมายปลอมไปให้เอื้อยโดยผ่านนายทหาร จดหมาย
นางเอื้อยพ่อของเจ้าป่วยหนักขอให้เจ้ากลับมาดูแลพ่อเจ้าที่ราชการด่วน จากนางกนิถี
เมื่อเอื้อยอ่านจดหมายเอื้อยตกใจมากเลยรีบทูลขอพระเจ้าพรหมทัตกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมพ่อที่ป่วยหนัก
เสด็จพี่ไหมคะ พ่อของน้องป่วยหนัก น้องขอไปเยี่ยมพ่อที่บ้านได้ไหมจ๊ะเสด็จพี่
ได้เลยจ้ะน้องเอื้อยของพี่ พี่ขอให้น้องของพี่เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะจ๊ะ
ขอบพระทัยไหมคะ
จากนั้นเอื้อยได้เดินทางกลับบ้านเมื่อเอื้อยเดินทางกลับมาถึงบ้านก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนางคณิถีและนางอ้าย
มันมาแล้ว
ได้คิดแผนการกลั่นแกล้งเอื้อยโดยการนำกระทะตั้งน้ำเดือดวางไว้ใต้ไม้กระดาน
นะ มา
เอื้อยไม่ทันระวังตัวเหยียบไม้กระดานกลจึงทำให้ตกลงไปในหม้อน้ำเดือด
เอาไหม
จนถึงแก่ความตาย
โอ๊ย นางเอื้อยสมน้ำหน้า นี่ลูกไอ้ของแม่
แม่
นางเอื้อยมันก็ตายไปแล้วลูกไปเตรียมตัวเข้าวังแทนนางเอื้อยเลยนะลูก ไปเป็นพระมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตนะลูก ไปแล้วล่ะก็อย่าลืมแม่ล่ะแม่น่ะอยากได้แหวนเพชรแหวนพลอยเสื้อผ้าสวยๆซะเหลือเกินไปเลยลูก
แม่
อ้ายจึงปลอมตัวเป็นเอื้อยและเดินทางกลับไปยังวังของพระเจ้าพรหมทัต หลังจากที่เอื้อยได้ตายลงไปก็ได้ไปเกิดใหม่เป็นนกแขกเต้าเมื่อเกิดใหม่ ก็ได้บินกลับเข้าไปในพระราชวังพระเจ้าพรหมทัตเห็นนกแขกเต้าแสนรู้บินไปบินมา
ว้าว
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเอื้อยที่กลับชาติมาเกิดก็เลี้ยงไว้ใกล้ตัว ฝ่ายอ้ายเห็นดังนั้นรู้สึกไม่พอใจ ได้สั่งคนครัวให้นำนกแขกเต้าตัวนี้ไปฆ่าทิ้งเสีย
โอ๊ยนางคนครัวแกเห็นไหมแกเห็นอีนกหัวเขียวตัวนั้นไหมอีนกเขตเต้าหน้าตาอัปลักษณ์เกลียดเกลียดวันนี้นางจะกินผัดเผ็ดนกแซ่บแซ่บ
ได้จ้ะ
ไปจัดการถอนขนมันมาเลยจ้ะ
จ้ะ
ไปจ้ะ
โอ๊ยอย่าจับฉันเลยโอ๊ยจับฉันทำไม
นี่ นี่นะ อีนกเขตเต้านี่
ปล่อยฉันนะ
แกสารเน่เหรอ
โอ๊ยปล่อยฉันนะโอ๊ยขนฉัน
ฮะ เกลียดจังเลย
ขนฉันไปหมดแล้วโอ๊ย โอ๊ยขนฉันหลุดหมดแล้วปล่อยฉันไป
แม่ครัวได้ถอนขนนกแขกเต้าจนเสร็จและวางนกแขกเต้าไว้บนโต๊ะ นกแขกเต้าได้โอกาสกระเสือกกระสนหนีตายหลบเข้าไปอยู่ในรูหนู รักษาตนเองจนหายดีแล้วก็บินหนีเข้าไปในป่า ไปเจอกับพระฤาษีพระฤาษีตรวจดูด้วยญาณจึงพบว่านกแขกเต้าตัวนี้คือเอื้อยที่กลับชาติมาเกิด และก่อนตายกลายเป็นนกยังมีท้องอ่อนๆติดมาด้วยจึงเสกให้เอื้อยและลูกกลับมาเป็นคนตามเดิม
นี่เจ้านกแขกเต้า เจ้าเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิดนะ เจ้านี่ช่างน่าสงสารเสียจริง ข้าจะเสกให้เจ้า กลับมาเป็นคน และจะเสกให้ลูกในท้องของเจ้า กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนันตปัจชัยเยอปาจิเตเทนะอปัตติยาปฏิเกเทอปาติโอ
โอม
ข้าขอบพระคุณท่านฤาษีเป็นอย่างมากบุญคุณในครั้งนี้ข้าจะไม่มีวันลืมเลยเจ้าค่ะลูกกราบขอบพระคุณท่านฤาษีสิจ๊ะ กราบขอบพระคุณท่านฤาษีเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรข้าขอให้เจ้าสองคน เดินทางอย่างปลอดภัย
เมื่อลูกของเอื้อยโตขึ้นก็ได้ถามหาพระบิดาและขอให้เอื้อยพาตนไปหาเอื้อยจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูกฟังและตั้งใจร้อยพวงมาลัยเพื่อให้บุตรชายนำไปมอบให้กับพระเจ้าพรหมทัตเพราะเมื่อครั้งที่เอื้อยยังอยู่กับพระเจ้าพรหมทัตเอื้อยชอบร้อยพวงมาลัยถวายให้พระเจ้าพรหมทัตเป็นประจำ
ลูกของแม่ เจ้าจงนำพวงมาลัยพวงนี้ที่แม่ได้ร้อยนำไปให้พ่อของเจ้านะ ถ้าพ่อของเจ้าเห็นจะจำได้ทันทีว่านี่เป็นฝีมือของแม่ พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ในวันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตได้เสด็จประพาสป่า ขณะเดินชมนกชมไม้ ดูวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอยู่นั้น ไม่ทันระวังได้ชนกับลูกชายด้วย
ช้าก่อนทหารช้าก่อนช้าก่อน ช้าก่อนช้าก่อนเจ้าจงใจเย็นๆไว้เอ๊ะ นี่พวงมาลัยพวงนี้ มันคุ้นๆนะ นี่เจ้า เจ้าได้พวงมาลัยนี้มาได้อย่างไร เจ้าจงเล่าให้ข้าฟังณบัดเดี๋ยวนี้
พวงมาลัยพวงนี้เป็นของแม่ข้าแม่ของข้ามีนามว่าเอื้อย แม่ให้ข้ามาหาเสด็จพ่อและนำเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าให้ฟังพระเจ้าค่ะ
หลังจากที่พระเจ้าพรหมทัตรู้เรื่องทั้งหมด ก็กลับไปที่วังทันที และได้ไปจัดการสองคนแม่ลูกนั้น พระเจ้าพรหมทัตเรียกเอื้อยตัวปลอมมาพบและค้นหาความจริง
เดี๋ยวรอนะแม่โต โอ้ย
นี่
ท่านพี่
เจ้าต้องสารภาพมาซะดีๆว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนเจ้าไม่ใช่เอื้อย
ฮะ ฉันเองเพคะท่านพี่
เจ้าไม่ใช่เอื้อย
ฉันเองค่ะ
เจ้าคืออ้ายผู้ที่ทำลายเอื้อยต่างหากเล่า
ไม่ใช่ค่ะท่านพี่
ทหาร ทหารทหารเจ้าจงจับทั้งสองคนแม่ลูก
ไม่ได้เพคะ ไม่ได้นะเพคะ
ไปประหารนบัดเดี๋ยวนี้
ไม่เพคะไม่ อย่านะเพคะ
โอ๊ย ชักเลยชักชัก
หลังจากเรื่องทั้งหมดจบลง พระเจ้าพรหมทัตก็ได้ไปรับตัวเอื้อยที่อยู่ในป่ากับพระฤาษี เพื่อกลับมาในพระราชวัง และได้เป็นพระมเหสีเอื้อยดังเดิม ทั้งสองคนและบุตรชายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สงสารแต่แม่ปลาบู
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อยู่
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ